สวัสดีทุกคน เรือนไทยของเก่าแต่ใหม่เอี่ยม วันนี้ขอนำเสนอ วิมานรัตนมณีบ้านเพียกตานะคะ วิมานที่นี่นะ เพียกต้าบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือตายาย แล้วก็มีเสด็จเจ้าปู่พญายม อยู่ในศาลหรือวิมานรัตนมณีที่ตั้งชื่อไว้ 16 ปีประมาณนะ วิมานทรงไทยซื้อมาเนี่ยเก่ามาก เจอฝน เจอแดดทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็ผุพังทำยังไงให้สวยงาม ก็เลยขอให้พี่แรกอ่ะช่วยเปลี่ยนโฉมวิมานหลังนี้นะคะ เพราะเราต้องบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้เป็นสิริมงคลที่บ้าน พี่แรกก็เลยเอาสีเคลือบไม้ มาทา พี่แรกใช้เวลา 2 วันในการแปลงโฉมเรือนไทยหรือวิมานรัตนมณีของบ้านเพกตา2 วันนี่คือเสื้อกล้ามที่ใส่นี่นอกเสื้อนะโหดำปีเลย เพราะว่าพี่แรกตักแดดเนาะแล้วก็มือก็ บวมเล็กๆแอบมือด้วยเห็นว่าต้องขัดไม้ก่อนทำให้ไม้อาสะอ้านก่อนแล้วถึงจะทาทุ่มเท วิมานเพกตาเลยได้เป็นวิมานใหม่สวยงามมากเลยแล้วก็ประหยัดด้วยนะ เพราะว่าเรือนไทยวิมานรัตนมณีเนี่ยแรกเลยที่ซื้อราคาหลายหมื่นเหมือนกันนะ3-4 หมื่นบาทเหมือนกัน ตอนนี้เราไม่ต้องลงทุนซื้อใหม่ เราก็ได้เรือนไทยหลังใหม่ให้กับเสด็จเจ้าเท้าปู่พญายมและตายายที่อยู่กับเพกต้ามามากกว่า 15 ปี ให้ความร่มเย็นเป็นสุขทำให้เพกต้าอยู่เย็นเป็นสุขมาถึงวันนี้ ด้วยวิมานแห่งนี้แทนแทนเก่าแต่ใหม่ 15 ปีกว่า 16 ปีแล้ว วิมาน ปู่พญายม วิมาน รัตนมณี มีปู่ย่าตายาย สวยงามพี่แรกทาสี พี่แรกทาสีใหม่ โอ้สวยอะ ทาจนไปถึงนี่เลย เสา bye bye ไปแล้วนะ ขอบคุณนะคะที่มากด Subscribe